งามอยู่เดะล่ะ เจ้ามีน้ำใส่หดพร้อม เขาเจ้าปลูกจริงจังอยู่เดะนั่น
เจ้เขาเจ้า
ปลูกทิ้งๆก็บ่ได้ดอก
เฮ็ดมันก็บ่มีบ่มี แต่ว่ากับยางยางก็สิไปใส่ฝุ่น รดน้ำ สิทางดำก็เป็น เขาไปใส่ มันก็ร้อน มันเป็นคนเขาต้อง มันลงไปที่
ยายแต๋วถูกใจแล้ว เรามักเราอยากอยู่บ้านยายแต๋วได้มาอยู่บ้านถูกใจแล้ว เบื่อหน่ายเฮือน <laughs> เบื่อหน่ายเฮือน <laughs> เบื่อหน่ายลุง <laughs> มันก็สิดีขึ้นอยู่ละมั้งลุง
โอ้ยมันจ้าเขาไปเอาไปเองเขา
แม่ อิหยังอันนี้ เนี่ย แดงๆเนี่ย
นี่บักลำตาดะตาดำ นี่ลำตาดำ
คือ มันคือหยัง
จริงๆเมื่อไรเดี๋ยวเชื่อม
มันขึ้นเต็ม
ให้สูตรว่าคือจะฆ่าเอ็ดลำตาแดง
เห็นเต็มอยู่
ลำตาแดง
ตามทางมีแต่ต้นเสียว
นี่
<laughs> เออ มีแต่ต้นเสียว
เป็นเขียวต้นยูคา
หน้าผู้น้อยไปไกลบ่คะ
เฮ้ย
อ๋อ
ทางมันที่ทางลงคือทางเส้นไปวัดตก
เออ
ทางไปหน้าเพิ่น
ต้นยูคานี่ตัดแล้วก็ ขึ้นมาก็สิได้ขายต่ออีก อืม อืม ขายแล้วขายอีก ถ้ายูคา แต่ว่าหากมันนี่ติ ยูคา
นี่
อืม
ไปเห็นจากมือท้องกับขึ้นมาตอนตอนเย็น โซลาร์เซลล์ไปเบิดเลยห้อง
ผู้ใดเฮ็ดมัน
ฉันก็หัวหน้า
เออคือดีค่ะ
ไปบ้านเขาบ่อย
เออมีโครงสร้างมีโครงการเออก็ดีจ้ะ
หัวหน้าเลยที่เซลล์ไป
เนี่ยแดดยังบ้านเฮามันทั้งสัตว์ดีนะ <chuckles>
เออ
เออ
สบาย โอ้เย็นเลย
อืม
บ้าน
อันนี้ต้นไม้หลวงบ่
เดี๋ยวเขาไปนั่งเนาะ
ต้นไม้หลวงบ่
นั่งอยู่
อ๋อ
นั่ง
ฟาร์มหมู มีฟาร์มหมูพร้อม พุ่นน่ะเขาเจ้าปลูกต้นอันนี้
เป็นแบบม่วง
เออ
หน้าใหญ่ หน้าใหญ่น้องก็ไปเห็นงานก็ไปเห็นก็ไป
เพิ่นอ้อมจริงจังมากเลยเนาะ ปลูกกระบองเพชร <laughs>
เอาก็จะว่าว่าปลูกมัน
เออ บ่น่าไอ้แพ้ถึงว่าอั่น ไอ้แพ้ว่าทำไมปลูกกระบองเพชรกันหมดเลยอะแม่ <chuckles> เออ บ้านหลังนี้สวย ฮะ บ้านหลังนี้สวย มีคนอยู่อยู่บ่
ใช่ที่
ผู้บวช
เขาไม่อยู่แบบนี้เขามีคนที่เสีย
เนี่ยเฮ็ดส่ำนี้พอดี บ่ต้องใหญ่
เขาหน่อยเนี่ย
บ่น้อยมันก็สองห้องนอนพู้นล่ะมั้งห้อง น้ำห้อง หลักล้านอยู่เด้อนี่น่ะ บ่แม่นว่า2-3แสนเดะ <laughs> 2-3แสนบ่ได้ได้แต่ปูน <laughs> เสา ค่าแรงก็ครึ่ง
เฮ็ดทงใส่หยัง เอาหมอนี่น้อยยกแม่บอก
ไผ นั่นหยัง ผู้ใด นึกว่าคนที่ป้าไปเอางาน อ๋อ
แบบนี้พ่อที่
อืม
เฮ็ดให้
<chuckles> หญ้าเลี้ยงวัว เอ้า คือฮั้วเจ้าเดียวกันเบิดบ่ แต่ว่าเฮ็ดคือกันเลยเนาะ เฮ็ดเท่ากันไปเลยเนาะ เออ อืม อ๋อ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลย พักกันเนี่ยเราสิไปขาย
เอ้า มาว่าไป
สิไปแต่ง
ลงทุนบักหลายนะ
ใจเป็นแบบนี้อยู่
เออ ได้ขายบ่
นี่แต่ว่าบ้านเราเนาะคนคนเขาบ่ซื้อ
อ๋อ
แต่ว่ามันดุ
ก็เงินก็เลยบ่มี
เลี้ยงไปเลี้ยงมาแต่ของคนเขาจ้างเขาหัน
อ๋อ
เลย
อืม
เลี้ยงมาคือ
โอ้ย
เขาเฮ็ดอยู่กับหลานเลยเล็กขายปีหนึ่ง
อ๋อ
บ่มีแต่สิขายตามตอนนี้
อ๋อ
นั่นก็ได้
อ๋อ มันต้องใช้รายละกู้มา อันนี้ทางไปไสแม่
ทางเขาไปสู่เพื่อ
แต่ทางนี้ไปวัด
เดี๋ยวนี้ทางไป
บ่ ทางไปวัด
เฮียนที่เขา
บ่เส้นนี้ไปวัดพร้อม
เส้นนี้ไปนี่ก็เลี้ยวไปวัดเส้นนี้ก็ขึ้นไปเทิง
อ๋อ
เฮาก็สิเลี้ยวไปหันเลี้ยวไปวัด เส้นยาวมันก็สิเข้าไปตั้งบ้าน ทางดำ ทาง
เอาแม่นเบิดบ่แม่ แม่นหมดเลย โอ้ ก็อลังการเลยรอบ
พากันบักตั้มมาส่งแล้วพากันย่าง เจ้า
เอ้า อันนี้ก็ของคนบ่
อันนี้
โอ้ย อยู่เบิ่งต้นไม้แหม มีแต่ต้นใหญ่
ๆ ฮ
ะ เออ ถ้ามาเฮ็ดนี่ โอ้ ขายต้นไม้นี่ก็ได้เงินหลายเลย คนมาเหมาต้นไม้ มีโฉนดยัง โฉนดมาแล้ว ก็ให้ดี อ๋อ เขาเอาหลาย อ๋อ หลายเจ้า สร้างมันเถอะ <laughs> แต่ก็เป็นป่าเนาะ มันก็หายาก
ไม่เห็นตัว
บักหัวข่า สุกกะตัวนี้ ก็มีหน่วยใหญ่ๆ คุณแม่พวงนั่นแหละ สุก
คุณพวง
เอาบ่ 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 แล้วเขาเขียว
เขาเขียว ไอ้เขาเขียวไป
กินได้อยู่ใช่บ่ บ่เพีย 5 นาที